ศาสตร์ดูเกล็ดไก่ เล็บกลับนอกตำรา เราตามไปดูเลยครับว่า เล็บกลับนอกตำราเป็นอย่างไร เล็บไก่ปกติทั่วไป ปลายเล็บจิกดินนะครับเล็บกลาง นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วชี้นิ้วก้อยนะเป็นเล็บธรรมดาที่จิกดินทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะนิ้ว ชี้นิ้วกลางนิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับเล็บทุกนิ้วจะเป็นเล็บปกตินะครับเป็นเล็บที่งอจิกดินนะฮะจิกดินทั้งนั้นเลยนะครับ นะ เรามาดูเล็บกลับเป็นอย่างไรนะครับตามลูกศรนะครับเล็บจะหงายขึ้น นะครับทุกนิ้วเลยฮะทุกนิ้วเลยจะเอาด้านล่างหงายขึ้นข้างบนบางตัวนี่บิดเลยฮะ บิดแล้วก็หงายเห็นข้างล่างขึ้นข้างบน เรียกว่า เล็บกลับ หรือเล็บหงายขึ้นนะครับ นะตำราจะมีบอกว่าไก่ตัวใดที่มีเล็บแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน รายย่อยอีกทีว่ามีพิษสงอย่างไรนะครับ เล็บกลับนอกตำรามีลักษณะเล็บกลับด้านเรียกว่าเล็บกลับเอาด้านล่างหงายขึ้นผิดจากไก่ปกติทั่วไปบางตัวเล็บบิดเป็นเกลียวแล้วกลับด้านก็ถือว่าเป็นเล็บกลับเช่นกัน สาเหตุที่เรียกเล็บกลับเป็นนอกตำรา ที่ไม่ค่อยพูดถึงกัน เพราะคนส่วนใหญ่คิดว่าผิดปกติเพราะไม่เหมือนไก่ปกติทั่วไป เป็นไก่ที่ยืนพื้นไม่ค่อยดีเวลาบินมักจะล้มบินไปล้มไป คนที่ไม่รู้ถึงพิษสง ก็ไม่เลี้ยง ไก่ที่มีเล็บกลับ เป็นไก่ดีดหน้าแข้งเข้าซอกเข้าตัว เข้ากระเดือก เข้ากรามปาก ทำให้บริเวณที่ถูก บางตัวกรามหัก กระเดือกบวม ก็มีมาแล้ว เล็บกลับนอกตำราไม่ใช่จะเก่งไปทุกๆตัว ก็มีบ้างบางตัวที่ไม่เก่ง เหมือนกับเกล็ดพิฆาตอื่นๆที่มีการผิดพลาดบ้างสาเหตุอาจจะมาจากความสมบูรณ์ของร่างกายที่ไม่แข็งแรงพอจึงทำให้พ่ายได้ เพื่อนๆเคยพบเคยเจอมาก่อนไหมครับ ถ้าใครเจอมาแล้ว ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับหรือแถวบ้านเขาเรียกเล็บกลับว่าอะไรบ้างมาแลกเปลี่ยนความรู้กันจะได้มีความรู้เพิ่มมากขึ้นครับสวัสดีครับ ตำรา ศาสตร์ไก่ไทยโดยอ.ชัย ไผ่ตัน